สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับกิตอีกครั้งนะครับ วันนี้กิตก็จะมานำเสนอเจ้า Yaris Cross ไฮบริดนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 HEV Premium ตัว Luxury ตัวท็อปสุดเลยครับผม ตัวนี้นะครับจะมีชุดแต่งรอบคันนะครับในลูกค้าขอชุดแต่งมาเพิ่มนะครับเลยจัดให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวกิจจะพาลูกค้านะครับ ไปรับชมรถคันนี้กันนะครับ ครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับกำลังมองหารถใหม่ป้ายแดง ใจ Yaris Cross นะครับหรือรุ่นอื่นๆก็ดีครับ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเบอร์กิจข้างล่างได้เลยนะครับ 099-525-8771 สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ลูกค้ารับชมนะครับ